แค่มีแปดสิ่งนี้ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ เงินไหลเข้าทุกวันแน่นอน ไอเทมอันดับหนึ่ง ที่ใครๆต่างพกติดตัวเอาไว้เสมอ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ทำอะไรก็ต้องใช้เงิน จะถือเงินไปเลย บางครั้งอาจจะพกลำบาก หรือทำเงินตกหล่น เพราะฉะนั้น สิ่งของคู่กายที่ขาดไม่ได้ เมื่อจำเป็นต้องพกเงิน นั่นก็คือกระเป๋าสตางค์ที่ใช้สำหรับเก็บเงิน หรือบัตรต่างๆ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เสมอ ก็จะมีรูปแบบกระเป๋าสตางค์ใบสั้น ใบยาว ใบตั้งตรง หรือจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ทำด้วยวัสดุหนังแท้ ด้วยกระเป๋าสตางค์เป็นสิ่งของที่จำเป็น และจะต้องเก็บไว้ใกล้ตัวตลอดเวลา จึงทำให้ใครหลายๆคนต่างคิดเหมือนกันว่า พกอะไรในกระเป๋าสตางค์จึงจะดี เพื่อเป็นตัวช่วยในการเสริมดวง เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ให้กับเจ้าของกระเป๋าสตางค์ เราขอแนะนำแปดสิ่งของ เสริมดวง นำพาโชคดี เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้ามาไม่สิ้นสุด ไม่เพียงแต่เรื่องเงินทองเท่านั้น หากคุณเลือกพกเครื่องราง หรือพกสิ่งของนำโชคต่อไปนี้ จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เรียกได้ว่า เงินไหลเข้าทุกวัน ชีวิตมีความสุขแน่นอน หนึ่ง เงินติดกระเป๋าสตางค์ เรียกทรัพย์ บวกกันแล้ว ต้องได้เลขแปด สอง เก็บธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ หรือเลขแปด ไว้ในกระเป๋าสตางค์นำโชค ทุกตำราที่พูดถึงกระเป๋าสตางค์ต่างก็แนะนำวิธีการเก็บธนบัตร โดยเลือกธนบัตรที่มีตัวเลขสี่ หรือแปดลงท้าย ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรใบละยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันบาทก็ตาม เลือกธนบัตรไว้เพียงแค่หนึ่งใบสองใบ เพื่อเก็บเงินติดกระเป๋าเอาไว้ พอเลขสี่หรือเลขแปดนั้น เป็นตัวแทนแห่งความมั่งมีสีสุข ช่วยเรียกเงิน เรียกทองได้อย่างไม่รู้จบ สาม พกเครื่องรางนำพาทรัพย์เข้ามาสู่กระเป๋าสตางค์ อีกหนึ่งสิ่งของมงคลที่จะช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้กับกระเป๋าสตางค์ เรียกทรัพย์ของคุณ คือการพกเครื่องรางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญจีนโบราณ ที่เชื่อกันว่า หากมีพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ จะนำพาโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ทั้งเรื่องเงิน ทอง การงาน จะสมหวังดั่งใจ หรือการพกก้อนเงินก้อนทอง ติดกระเป๋าเอาไว้ เพื่อเรียกความร่ำรวย และยังช่วยแก้เรื่องปีชง ทำให้ชีวิตผาสุก ไม่มีทุกข์ภัยไข้เจ็บมาแทรก หรือจะเป็นการพกน้ำเต้า ที่เรียกกันว่า หลู หรือหู มีลักษณะคล้ายเลขแปด ซึ่งเป็นเลขมงคล นอกจากช่วยเรื่องโชคลาภแล้ว ช่วยเรื่องสุขภาพร่างกาย แข็งแรงสมบูรณ์ อายุยืนยาวอีกด้วย สี่ สิ่งของที่เป็นสีเหลืองหรือสีทอง สิ่งของมินิมอลชิ้นเล็กๆที่สามารถพกติดกระเป๋าสตางค์ อาทิเช่น แม่เหล็กสีทองใช้ดึงดูดทรัพย์ แผ่นทองคำ หรือการ์ดทองคำเป็นต้น สาเหตุที่ให้เลือกพกสิ่งของสีเหลืองหรือสีทอง เพราะความหมายของทั้งสองสีนั้น คือความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงาน การเงิน สุขภาพ และอื่นๆ รวมทั้งนำพาแสงสว่างมาสู่ชีวิตของคุณ ห้า เก็บซองข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด ไว้ในกระเป๋าสตางค์ สิ่งของที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์อันดับที่ห้า นั่นก็คือข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด ให้คุณนำซองเล็กๆสักหนึ่งใบ บรรจุข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด เก็บไว้ในช่องใดก็ได้ ตามกระเป๋าสตางค์ของคุณ ด้วยความเชื่อแต่โบราณ การพกข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด เปรียบเสมือนการพกความอุดมสมบูรณ์ ติดตัวอยู่ตลอดเวลา ได้อยู่อย่างมีกินมีใช้ ไม่มีอด และไม่ต้องพบเจอกับเรื่องราวในชีวิต ที่ต้องทำให้เสียเงิน และเสียทองอีกด้วย หก กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ เก็บเหรียญมงคล แปด บาท หากถามว่าสิ่งต่อไป ควรพกอะไรในกระเป๋าสตางค์ถึงจะดี เราขอตอบตรงนี้ว่า ให้พกเหรียญจำนวน แปด บาท ที่มักได้ยินกันบ่อยๆว่า เป็นเงินขวัญถุง เงินติดกระเป๋าเอาไว้ ให้โชคลาภ เสริมดวงสิริมงคลแก่ชีวิต ของผู้ถือขวัญถุง ซึ่งมักจะเก็บไว้ในช่องเล็กๆ ช่องใดก็ได้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ เจ็ด ธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลขเก้า ติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ ตามศาสตร์ตัวเลขเสริมดวงชะตาในหลายสำนัก ต่างให้การยอมรับกันดีว่า การเก็บธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยเลขเก้า ถือเป็นเรื่องที่ดี ความหมายของเลขเก้า บ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าในชีวิต การงานรุ่งเรือง กิจการมั่นคง ค้าขายมั่งมี ชีวิตมีแต่เดินไปข้างหน้า ไม่ถอยหลังกลับ ช่วยขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆ หากใครที่ได้เก็บธนบัตรขึ้นต้นด้วยเลขเก้า ไว้ในกระเป๋าสตางค์ รับรองว่าจะมีแต่ความโชคดี แปด ถุงเงินถุงทองในกระเป๋าสตางค์ คำคำนี้เคยคุ้นหูกันอยู่เสมอ สำหรับสายมู ที่มักชื่นชอบนำพาสิ่งของที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ อย่างถุงเงินถุงทอง นำพาความโชคดี โชคลาภมาสู่คุณ ที่สามารถนำมาห้อยกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ หรือเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ได้ โดยจะต้องปิดปากถุงเงินถุงทองให้สนิท เพื่อใช้เป็นการเก็บเงินเก็บทอง ไม่ให้รั่วไหล ได้มีเงินเต็มถุงเต็มถัง จะทำให้คุณเก็บเงินอยู่ได้อีกนานแสนนาน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง